แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมช่างเทพครับ
ช่างเทพ
ครับช่างเทพ
เป็นยังไงมันยังไงครับพี่ที่มาปลูกอ้อยอยู่เนี่ยครับ
ก็ พลิกแพลง
ครับ
พลิกแพลงจากงานก่อสร้าง
ครับ พี่ปลูกมานานหรือยังครับอ้อยแบบนี้
อันนี้ปลูกมาปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับปีหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกอ้อยอะไรครับพี่นี่
อันนี้อ้อยสายน้ำผึ้งอ้อยรีดน้ำ
อ้อยสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยปลูกนานหรือยังครับเนี่ยกี่วันครับจึงได้แบบนี้
ครับอันนี้ปลูก อันนี้ประมาณ5 เดือน
5 เดือน
5 ถึง 6 เดือน
นี่คือพันธุ์สายน้ำผึ้ง
ครับสายน้ำผึ้งอันนี้ของมะลิชาติ
อันนี้คือมะลิชาติ
ครับ
โอ้ปลูกกี่วันครับพี่ถึงได้ลำต้นประมาณนี้
9 เดือน 9 เดือนก็ตัดได้แล้ว
9 เดือนก็ตัดได้แล้ว
ครับ
โอ้โหตัดแล้วเราเอาไปขายที่ไหนครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ขายแล้วขายตามหมู่บ้าน
เราเอาไปคั้นน้ำขาย
คั้นน้ำ ครับ
แล้วรสชาติเป็นไงครับแต่ละพันธุ์ที่พี่
ก็มันก็อันนี้มันจะออกมาน้ำอาจจะดำนิดนึง
อันนี้นะ
ครับ
น้ำดำ
ดำนิดนึงพวกนี้น้ำมันจะออก ใสๆเขียวๆครับใสๆเขียวๆคือ
อันนี้คือน้ำใสๆเขียวๆแต่ละพันธุ์นี่คือรสชาติจะแตกต่างกันไป
นิดหน่อย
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 ไปได้พันธุ์มาจากไหนกันเนี่ย
แล้ว ก็ นู่นนะผมไปขอซื้อเขาจากหนองคะน้านู่นครับ
พี่ปลูกในพื้นที่กี่ไร่ครับที่นี่
อันนี้ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งประมาณ600 กอ
600 กอ
600 กอ
โอ้โห แล้ว
ครับ
เวลาเราเอาไปคั้นเนี่ยเรา เอาทีละกอหรือว่าเอาทีละต้น
เอาตัดไปเลยกอหนึ่งไอ้ตัดไปเลย3 กอ
ตัด3 กอเลย
3 กอนี่ก็ได้ประมาณอยู่ประมาณ1,000
ประมาณ 1,000 บาท
ครับ
3 กอ
1,000 บาท3 กอนับได้เลยคำนวณได้เลย
แล้ว3 กอคือวันเดียวหมดเลย
วันเดียวหมด
1,000 บาท
1,000
หาเงินได้วันละพันแล้ว
พ
พ
อแล้วครับ
อเราตัด 3 กอปุ๊บเราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาได้ไง ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันไอ้พวกนี้ก็ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่วนกลับมาทางเดิม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม แถวบ้านนี่เขาว่าแปลกไหมครับเนี่ย
แถวบ้านเขาว่าผมบ้าครับ
<laughs> ว่าจังเทพบ้า
ครับ
เอาครับ
ว่าผมบ้า ชาวบ้านชาวเมืองเขาเลิกปลูกแล้วอ้อย ผมถามว่าปลูกอ้อยที่ปลูกมาน่ะตันเท่าไหร่ 1,700 1,200
ครับ
แต่อ้อยผมมา 5,000 ตันละ 5,000 บอกมึงบ้าเปล่า
<laughs> ที่เราอยู่เนี่ยที่ไหนได้ทั้งเทพ
ที่เนี่ย
ครับ
หมุดเลยก็บ้านภาชี ตำบลปังกู อำเภอประโคนชัยตอนแรกผมซื้อเข้ามาตาละ2 บาท
ตาละ2 บาท
ตาล2 บาท
คือเนี่ย
เนี่ยตาล 2 บาท
2 บาท ครับเอาปลูกเนี่ยแนวนอนหรือแนวตั้งเลยครับตรงนี้
เอาตามันขึ้น
เอาตามมันขึ้น
ครับ
โอ้
นอนปั๊บเอาตามันขึ้นมาข้างบนแป๊บเดียวมันก็ขึ้น
อันนี้เรา
2 อาทิตย์
ใส่ล้อยาง
ใส่ล้อยางก็พูดง่ายๆว่า ไม่ขยันเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่าเวลาทำความสะอาดเนี่ย เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันผมไม่ใส่ยาครับไม่ฉีดยา
ครับ
จะ อะไรนะ ผู้บริโภค ถ้าเราฉีดยาพวกดูดซึมพวกเผาไหม้เนี่ยต้นอ้อยมันจะดูดไปด้วย
อืมครับ
แล้วเวลารับประทานไปมันก็จะ อะไรนะ
เสียสุขภาพผู้
เสียสุขภาพ
บริโภค
บริโภค เราคิดถึงประเด็นนั้นก็ใส่ยางรถใส่ปุ๋ยง่าย
อ๋อ
ปุ๋ยขี้ควาย
ครับ คือใส่ปุ๋ยธรรมชาติ
ใส่ ธรรมชาติ
เอายางรถเนี่ยมาตีกรอบเวลาใส่ปุ๋ยก็ง่าย
กรอบ ง่าย
ไม่กระเด็นออกไป
ไม่ไปไหนเลยครับ
เวลาตัดหญ้าก็ไม่ต้องกังวลว่า
จะโดนต้นอ้อย
เราโยนต้นอ้อย
ถ้าตัดหญ้าไปโดนต้นอ้อยปุ๊บมันจะเป็นแผล
ครับ
พอเป็นแผลปุ๊บมันจะแดงขึ้นเลย
อืม
ทั้งลำ
ทำไมเรารวบใบขึ้นอย่างนี้ล่ะครับช่างทิพย์
อ๋อทิ่มตาเวลาเข้าสวน ครับพูดง่ายๆเลยครับ
อ๋อทำจัดการให้มันง่าย
ให้มันง่ายแล้วเวลาเราเข้าสวนเราจะขยัน
ๆครับ
จะทำมันโรคปุ๊บ ร้อยต้องทั้งร้อย
มันบาดมือด้วยเนาะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจ พูดง่ายเลยขี้เกียจครับ
อ๋อ ครับ โอ้โหท่านผู้ชม มีผมดูสูง
ประมาณ 6 เมตรครับ
นะครับ 6 เมตร
เต็มที่ครับ
แล้วช่างเทพให้น้ำยังไงครับอันนั้นคือ
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์
ครับหน้าแล้ง
อ๋อเรา
ให้น้ำหน่อย
ให้น้ำเขาบ่อยไหมครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
เอาใส่ยางรถเลยนะครับ
ไม่สปริงเกอร์เปิดเลย
โอ้สบายแท้
สัก2 ชั่วโมงก็
ครับ
นอนเปลดูได้เลยครับ
โอ้
ก็ ไอ้ที่มันเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ครับ
จะปอกออก
อ่ะ
มันหมดสภาพแล้ว
ปอกออก
ปอกออกแล้วก็เอาให้ควายกิน
เอาควายก็กินได้ด้วยครับไว้ห้อย
ควายเดี๋ยวไปดูควายกัน
โอ้
ควายมันก็บอกว่าอร่อย
นี่ท่านผู้ชม น้องควาย
<laughs> เครื่องบดกากอ้อย
เครื่องบดกากอ้อย
<laughs>
โอ้โหสุดยอดแนวคิดเลยนะครับ ไม่เสีย
ไม่เสียอะไรเลยครับ
เครื่องบดกากอ้อยโอ้โห
<laughs>
เราก็ไม่ต้องไปหาหญ้าด้วยเนาะ
ไม่ต้องไปหาเลย
มีหญ้าธรรมชาติ แล้วก็ มูลควายเนี่ยก็เป็นปุ๋ยท่านผู้ชม ดูครับนั่น ก็เอาไปใส่อ้อยอีกทีนึง
ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ
โอ้ไม่ยากเลยครับพี่
สำหรับคนที่เกษียณนะ
ฮะ
วัยเกษียณครับ
เหมาะ
เหมาะ คิดอยากจะทำเอาไปขายก็ ทำไปขายเลย
เราคั้นน้ำขายคนละกี่บาท
10 บาทครับ
10 บาท
ครับ อยู่ตรงนี้เลย จากสกปรกเนาะ
ครับ ขาวเลย
แต่ที่มันสกปรกนะ
ครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับน้ำอ้อยคั้นสดๆใหม่ๆจากรถ ช่างเทพเลยนะครับขายน้ำอ้อยคั้นสดอ้อยแบบนั้น จะคั้นมาได้น้ำใสๆสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วอร่อยมากเลยขอบอกหอมหวานนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกินได้สบายเลยนะครับปลอดสารพิษด้วย ดูดิ นี่ มันอร่อยแบบ